ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ มันเป็นเรื่องที่ผมอึดอัดใจมากนะฮะ ที่จะต้องขอพูดคำนี้กับท่านผู้ชมครับ ผมรู้ว่ามีคนนะฮะประมาณร้อยล้านคนรอดูคลิปผมอยู่นะฮะ แต่วันนี้ผมไม่สามารถลงคลิปเล่นเกมได้ครับ เหตุผลเพราะ ผมเพิ่งตื่นครับ ได้ยินปะ ผมเพิ่งตื่นครับ โอเค ขอโทษนะท่านผู้ชมครับ ผมได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยของเดือนเมษายนนี้นะฮะ ว่าเราจะลงคลิปทุกวันนะฮะ ซึ่งจริงๆ ถ้ารวมคลิปนี้ด้วยมันก็ลงคลิปทุกวันนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปเล่นเกมไงนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหมารวมได้ไหมนะฮะ แต่พิเศษกว่านะฮะคลิปนี้เราจะแจกครับสำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะฮะ ก่อนอธิบายก่อนนะฮะเนื่องจากว่าผมพูดว่าผมจะอัดคลิปลงทุกวันนะฮะ มันก็ลงทุกวันเนาะ อัดแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง วันนี้ลง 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 ไม่ไหวครับ เวลาพักผ่อนไม่มีนะฮะ ก็เลยน็อกนะฮะ สุดท้ายเพิ่งตื่นนะฮะ ทำคลิปไม่ทันนะครับ อือฮึโอเคข้าม คลิปนี้นะครับพิเศษสุดนะฮะสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ แฟนพันธุ์แท้ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ใครก็ตามนะที่คอมเมนต์นะฮะชื่อตัวละครใน Blox Fruits ของตัวเองนะฮะ พร้อมกับข้อความใต้หลังหลังชื่อนะครับ คนคนนั้นมีสิทธิ์ได้ผลถาวร ผลอะไรก็ได้หนึ่งผลครับ คอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากได้ผลอะไรนะฮะ ผู้โชคดีเราจะมาสุ่มนะครับผู้โชคดีแหละ แล้วก็แจกในคลิป short นะฮะ คลิปถัดไปนะครับ เพราะงั้นแล้วก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากได้ไก่ตันนะฮะ ร้าน v4 Shop ครับ ลิงก์ของร้าน v4 Shop ด้านล่างใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปซื้อไก่ตันได้ราคาถูกสุดเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ถูกมากๆนะครับ สามสิบห้า บาทเท่านั้นฮะ ร้าน v4 Shop ครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วรหัสมีปัญหา ทักเพจร้าน v4 Shop ไปได้เลย ย้ำนะว่าเพจร้าน v4 Shop นะฮะ ไม่ใช่เพจด่านเกมนะครับ ทักไปเดี๋ยวจะมีทีมงานมาแก้ไขปัญหาให้นะฮะ โอเค กี่นาทีแล้ว ไม่ถึงสามนาทีอะ โอเค แค่นี้แหละนะฮะ ใครอยากได้ คอมเมนต์ครับ ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ แค่ดูคลิปนี้คุณก็มีสิทธิ์ได้ผลถาวร ผลอะไรก็ได้หนึ่งผลนะครับ โอเค เจอกัน ขออนุญาตไปนอนต่อแล้ว บ๊ายบาย ขอดีบ๊ายบายครับ